If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
กราบสวัสดีกันอีกเช่นเคยนะครับผมทุยโอ้โหลิ้นพันกันแถวเช้าเลยพบกับผมไอตีแกะบายแกรนแจ็คพอตนะ โอ้กูก็ลิ้นพันกันนะพูดเร็วเหลือเกินช่วงนี้ อยู่กับ ADM Game นะครับผมมาดูกลุ่มแกรนแจ็คพอตนะครับมีเกมอะไรบ้างนะครับ7ถึง9ถึง9โมงไดโนเสาร์กับแม่ค้านั่นเองนะครับผมแม่ค้านี้เราเล่นไปแล้วเมื่อกี้นะครับผมมาต่อกันไดโนเสาร์กันเลย come on baby ก็ใครที่อยากรู้ช่วงเวลาแบบนี้นะแจ้งเกมพูดคุยกันหนุกๆหนันๆนะครับผมเป็นรอบแรกใต้คลิปเฮียปักหมุดลิงก์ไว้ให้แล้วนะผม แล้วก็ไม่สนับสนุนให้เล่นตามนะคลิปนี้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไป Jurassic Kingdom จะมาดอมดมหรือดอ <laughs> ดอมดม ดอดมหรือดมตืดตืดตืดเซนเซอร์ก่อน ไปดีกว่านอกเรื่องเฮ็ดเคไปเพื่อน เทคไลน์ bet 3นะผม ขออนุญาตเลย เอ้ย เฮ้ยอายลูกเคมาอย่างไงเพื่อนเอ๋ย น้องหัวโปกยังไงครับน้องคอยาวกูไม่ได้มานานเลยครับช่วงนี้ เล่นทุกวี่ทุกวันนะเกมนี้บอกเลยว่ามันไหลจงไหลจัดนะครับฟรีนี้อีกยาวไกล ขึ้นฟรีทีแบบกูจะร้องไห้นะครับผมต้องรีบไปซักผ้ากันเลยเดียวเชียว <laughs> นานจัดโอเค ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคลิปที่แล้วคือเดือดจัดเดือดจัดปุดๆเลย เรียบร้อยฟรีแรกมาแล้วครับผม8บนท่านผู้ชม ทุกทุนทุกท่าน เดี๋ยวไงครับ ลูกเจมาเพื่อนเอ๋ย แจกฟักไป1ดอก ฟักทองนะท่านผู้ชม ฮัลโหล โอเคสะสมคูณเรื่อยๆเรียงๆไปก่อน อย่างไงครับนกกระจงหัวโปกอย่างไงอย่างไงโอ้ยเหยียบเทียบเหลือเกิน แตกยุ่มยิ้มมากเลยว่ะลูกคิวมาครับผมยังไงต่อ แตกทีละดอกเองวะ เอาเหลืองจัดนะเอาเหลืองจัดโอเคครับเจบอกคิวจังหวะนี้ไหลลงมาโอ้โหนกกระจงหัวโปกบอกน้องคอยาวครับ สุดจริงสุดจัด39 bet 3นะครับผมคือได้อยู่นะไม่น่าคงน่าเกลียดเกินไป ย่อมเยาราคาย่อมเยา แจกหน่อยจ่ายหน่อย จ่ายหน่อยเถอะ นี่ไงก็ <coughs> เจ็บกูจะพูดอะไรแล้ววะ เนี่ยกลับตัวก็ไม่ได้นะครับผมให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงนะครับผมคือมันแจกแบบ ยังไงวะแจกหมุนน่ะแล้วไม่ได้คำนวณนะเขาจะอารมณ์ไหม หมุนอยู่งั้นแหละไอสัตว์ คลิปที่แล้วนะไปดูย้อนหลังนะครับ31หมุนนะที่ดูมันแจกเกิน ขึ้นฟรี8หมุนมันปาแจกแบบแจกหมุนไป31หมุนคิดดูแล้วกัน คลิปเดียว10นาทีครับฟรีเดียวนะ เดือดจัดนะไปดูย้อนหลังกันได้นะผม ต่อดีกว่านอกเรื่องนอกเรื่องนอกราวไม่ได้ไม่ดีโอ้ กูว่าแปลกๆแหละสัตว์เหมือนแม่ค้าเลยเฮียเอ๋ยขึ้นบ่อยแต่ไม่จ่าย โอ้โห ว่าทรงมันแปลกๆแล้ววะเพื่อนวันนี้ หรือว่าเช้านี้มันจะเกลือวะ แต่ว่ามันมาตอนหลังนะครับผมตอนเฮียแบบอัด bet จัดหน้าไปนะครับผมสำหรับเกมแม่ค้าเมื่อกี้เอ้ย spoil อีกกู ย้ายย้ายย้าย รู้สึกว่ากำหมัดเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับตอนนี้โอ้โห มึงก็แถมบ่อยเกินนะบางทีนะภูเขาไฟเนี่ยแตกบ่อยเกิน หาหมดเพื่อน เพื่อนจ๋าลูกเคมาครับแต่วันนี้ระเบิดเคลือบทองล็อกหัวโปกแต่ไม่มีเพื่อนลงมาสมทบ เค ยังไง ยังไง โอ้โหปาไปคูณ9แล้วสัตว์เอ่ย49 บาทอยู่เนี่ย โอ้คำนวณแบบ มันต้องแบบนี้นะครับวายลงมาบ้างเถิด พระเจ้าช่วย2ทีเองแต่ก็ bigwin ไปนะ503ได้อยู่ได้อยู่ ขึ้นมา800ท่านผู้ชมดอกเดียวรู้เรื่องนะครับผมวันพันแมนจริงๆมาดูว่าใจหรือเปล่า ฟรีบ่อยจัดอะเฮียแบบยังไงวะเข้าใจลมแบบเจอฟรีบ่อยไหมแบบดีใจอะแต่กูจะไม่ค่อยดีใจในช่วงนี้ในการขึ้นฟรีนะครับผม ขึ้นทีไรเกลือทุกที ไอ้สัตว์เอ่ย ทีหลังซื้อดีกว่าไหม บางคนมันก็ไม่ขึ้นเลยนะฟรีครับผมแต่ว่า ขึ้นทีนึงคือแตกเยอะเลยอะแบบนั้นดีกว่านะครับอยากขึ้นแบบกูเลย ยบยิ้มเหลือเกิน เรียบร้อยชาร์จพลังทรงเคบวก360 บาทลูกเจมาใช้แคนต่อเลยจังหวะนี้ลูกเคต่อเนื่องยังไงโอ้โหนกกระจงหัวโปกกูจังหวะนี้ สุดยอดเลยนะผมเจอไป4คอมโบฟาดหน้าไป1ที4 4 5กันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมเดี๋ยวสออ้าปากค้างกันเลยวันนี้ เรียบร้อยฟรีนี้15หมุนได้ไป 1,500 นะครับผมไม่ใช่ 1,500 นะ 1,500 บาทเด็ดขี้ ได้อยู่ครับผมไม่น่าเกลียดนะครับ กันเลย เจ็บคอขออนุญาตอัด bet เลยละกัน10 บาทที่เผลอไปเป็นยังไงบ้างหน้าสูงหน้าสั่นเลข10มาคำนวณต่อเนื่องจังหวะนี้โอ้โหนกกระจงหัวโปกแล้ว ขออนุญาตเทอร์โบรัวๆเลยนะครับ เราจะเร่งกันแล้วเราจะเร่งกันแล้วเราจะอัด bet ยัดหน้ามันใน bet 30 บาทนะครับจังหวะนี้ โอเคนกหัวปกนกหัวปกแล้ว ก็ต้องมาอะไรเว้ยมันแข่งอยู่นานแล้วเว้ยเราต้องแบบ ว่า โอเค โอเคแล้วโอเคแล้ว เสียงแหบเลยกูเฮียเอ้ย40เลยละกัน50เลยละกันเกทับไป2ดอก2ทบจังหวะนี้ว่ายังไง อย่าลอกเลียนแบบนะครับอันนี้เฮียเล่นเลินมากเลยขยับ bet แบบ50เมื่อกี้แบบ bet 100ไม่ขึ้น bet 50ปุ๊บขึ้นเฉย นี่แหละครับผมพยายามแบบยิงเป็นชุดๆนะอย่าแบบรัวๆแบบเฮียนะถ้าไม่ดีไม่ดีบวกเลยแต่ว่าถ้าขึ้นมันก็ดีอะไร วัดดวงกันไปนะไปมาดูว่าดวงนี้จะดีหรือเปล่ากับฟรีนี้นะผม ขึ้นฟรีรอบที่เท่าไหร่วะรอบที่3นะแต่ว่าอันนี้คืออัด bet 50เลยนะครับ ขึ้นเฉยขึ้นเฉยแต่จะจ่ายหรือเปล่าก็มาดูกันเลย กินมันตุๆอีกแล้วสัตว์เหลือ30,000แล้วท่านผู้ชม ฮัลโหลเพื่อนใจเย็นๆคุยกันก่อน375นะครับจังหวะนี้โอ้โหคูณ6อยู่อีกนะครับ แม่เทโบขึ้น bet สูงนี่มึงไม่แจกอันนั้นนะภูเขาไฟระเบิดโอ้โหเต็มจอไปนะครับผมนกกระโปรงหัวโจกบวก Q บวก J บวก K ไปอีกหนึ่งทีจังหวะนี้โอ้โหเลข10บวก เต็มจอเต็มจอเลยทีเดียวเชียวโอ้โหไวละลงมาแบบนี้เรียบร้อยดีท่านผู้ชมเอ๋ย แตกรัวๆกันเลยทีเดียว 10K ไหมเมื่อกี้ ช็อตนี้ 9,945 นะครับท่านผู้ชม โอ้โหวันพันแมนของแท้กูบอกเลยโอ้แจกฟักมาแล้ว1ดอกนะครับฟักทองนะท่านผู้ชมยังไงต่อ โอ้เรียบร้อยแล้วกูบายใจแล้วจังหวะนี้ขึ้น 10K แล้ว เกมละ 10K แต่ก่อนที่จะ 10K นั้นเจ็บมาเยอะ บอกเลยนะครับไม่ใช่แค่เล่นเกมเดียวแล้วแตกเลยนะผมเล่นมาเยอะแล้วทดลองหลายๆเกมนะครับจะได้ดูกัน ยังไงเอ๋ยคูณ10เพื่อนยากไอ้เพื่อนยากแจกหน่อยนิดเน็ต โอเคไม่เป็นไรถึงเป้าหมายแล้วครับผม 10K เกมละ 10K กำลังดี ก็เป็นว่าประมาณนี้เลยนะผมท่านใดที่อยากรู้นะผมช่วงเวลาประมาณนี้เมนแรกใต้คลิปเลยเฮียปักหมุดลิงก์ไว้ให้แล้วนะผม โอ้โหเป็นว่าคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้เฮียนะผมใครอยากให้เล่นเกมไหนทุนเท่าไหร่นะครับเมนแรกเมนทุยเมนไว้ใต้คลิปเลยไม่เป็นแรกสัตว์ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ลาไปก่อนเลยแล้วกันนะผมเจอกันใหม่ตอนเย็นนะจะเป็นเกมอะไรก็รอดูได้เลย บ๊ายบาย